เด็กๆ
ครับมาแล้วครับ มาแล้วค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับครูและเด็กด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดแล้วไม่เสียตังค์นะครับ ช่องนี้นะครับเงินรายได้ส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะครับซื้ออุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อยู่ตรงกลางสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพาล่าค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพาล่านะครับวันนี้นะครับ ครูจะพาข้ามอีก step หนึ่งนะครับกับเด็กๆนะครับคือจะพาเด็กมาหัดตีเบ็ดฝรั่งหรือว่าเบ็ด spinning นะครับ ไม่ครั้งแรกของเด็กๆเลยนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ
ไปค่ะ
ผู้ชายนี่ก็ประจำแล้วนะครับแต่ว่าจะมาสอนผู้หญิงนะครับหัดตีนะครับก่อนที่เราจะ ไปโรงงานจริงนะครับเพราะว่าครูจะพาไปตีหน้าดินอยู่นะครับก็เลยให้เด็กมาหัดตีก่อนนะครับหัดขว้างหัดดึงมาว่ามันเป็นยังไงนะครับไปครับไปดูเด็กๆกันครับแล้วก็จะให้ผู้ชายลองตีตรงหนองที่หาปลากัดวันนั้นนะครับว่ามันมีตัวไหมเดี๋ยวใช้2กล้องนะครับใช้กล้องของเด็กๆกับกล้องครัวหนึ่งนะครับเอาโอเคครับไปดูเด็กๆกันครับผม
ไปกันเลย
เวลาก่อนอื่นคือเปิดหน้าลอกเปิดหน้าลอกคือเปิดนี้ขึ้นมา แล้วก็ปล่อยจับเส้นซ้ายแล้วก็เขย่ายอลงไป แล้วก็ปล่อยเหยื่อให้มันอยู่ตรงประมาณ ไปปิดหน้าลอก ทีนี้ให้จับเชือกนี้ขึ้นมา ข้างหัวจับเชือกมากำ จับตรงนี้จับ นิ้วขึ้นมากลาง นิ้วขึ้นมากลางอย่างนี้ เปิดหน้าลอก เปิดหน้าลอกนั่นแหละแล้วก็ทีนี้เราเหวี่ยงนะครับ เหวี่ยงตวัดปลายมันไปนะครับตวัดปลายมันไปคือตวัดไปปลายไปอย่างนี้แล้วก็ปล่อยนิ้วชี้ปล่อยเห็นไหมปล่อยนิ้วชี้ไปแล้วก็ปิดหน้าลอกปุ๊บ จากนั้นก็หมุนขึ้นมา ไป ไปหมุนนิ้วชี้ละ เหวี่ยง นั่นแหละ ดี ปิดหน้าลอกหมุนกลับมา นั่นไงเสร็จแล้วน้องว่าน จะเฟี้ยวกับเพื่อนเลยนั่นแหละครับนั่นไงว่านเคยตีบ่ ว่านเคยทำแล้วเห็นไหมเก่งมากเลย อ่ะหัดไปก่อนนะครับสักครู่เดี๋ยวครูไปตีกับผู้ชายก่อน อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวครูไปตีกับผู้ชายนะครับแล้วก็ให้ผู้หญิงเขาหัดอยู่นี่ก่อนนะครับผมโอเค ผู้หญิงมา
พริก เอาคนละ10นะ คนละ10รอบ ว้าว
เหวี่ยงเออนั่นแหละค่ะดี เออแล้วค่อยเปิดปิดหน้ารอบปิดหน้ารอบก่อนทุกครั้งหมุนมา แล้วค่อยหมุนมานั่นแหละ ดีมาก
สวัสดีค่ะ ยินดีช่องครูพาล่า
ครู อ่ะวันนี้นะครับอ่ะถือไว้วันนี้ครูวัน นี้นะครับจะมาสอนพี่ป.5 นะครับในการใช้เบ็ด ฝรั่งหรือว่าคันสปินนิ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนนี้นะครับเดี๋ยวครูจะพาไปตกหน้าดินนะครับเพราะว่าตรงนี้ฝนตกอยู่รอให้ฝนซาซาปลายเดือนนี้นะครับเดี๋ยวครูจะพาเด็กออกไปตกหน้าดินนะครับด้วยเหยื่อลำนะครับเบ็ดตะกร้อนะครับวันนี้นะครับ
ฝรั่ง
บางคนไข่มุกเคยตีแล้วไข่มุกก็เคยทำแล้วแต่ว่าบางคนก็ยังไม่เคยเลยนะครับดังนั้นแล้วต้องเรียนรู้นะครับวิธีการขว้างนะครับแล้วก็หมุนกลับคืนมาแล้วก็วิธีการใช้ของเบ็ดตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับเบ็ดตัวนี้นะครับนี่เบ็ดตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวครูสอนเด็กๆก่อนนะครับ
มันก็ต้องหมุนอันนั้นกลับขึ้นมาก่อน
หนูตีแค่อยู่มันหนัก
อ่ะเดี๋ยวครูจะสอนนะครับอันนี้ครูใส่ตะกั่วไว้นะครับอันนี้ไม่มีเบ็ดนะครับวันนี้เป็นวันพระนะครับครูก็เลยไม่มีคลิปอะไรนะก็เลยเอาว่าสอนเด็กๆดีกว่านะครับ
ครู
ทีนี้เวลาที่เราตีสมมุติว่านี่เป็นตะกร้อนะครับตะกร้อที่เราปั้นเหยื่อเสร็จแล้วเราจะตีลงไปในน้ำเพื่อให้ปลาล่อปลานะครับเราก็ปล่อยก่อนนะครับมันจะอยู่อย่างนี้แหละเราก็เปิดหน้ารอกคือเปิดตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วก็เอามือจับไว้นะครับแล้วก็เขย่าให้มันลงนะครับลงไปแล้วก็ปิดหน้ารอกไว้นี้ก่อนนะครับแล้วก็ให้พอประมาณสัก2 ฟุตนะครับเท่านี้นะครับ2 ฟุตคือเส้นตรงนี้ กับตรงนี้ให้มันยาวตรงนี้นะครับ2
ให้มันลง
ฟุตนะครับอย่าให้ตรงนี้มาติดกับตรงนี้มากเกินไปเราจะตีไม่ได้นะครับประมาณนี้ทีนี้เวลาตีนะครับ ถ้าเชือกมันอยู่อย่างนี้เราก็เอามือหมุนให้เชือกมันอยู่ข้างหน้าเราอย่างนี้ก่อนเห็นไหมอยู่ข้างหน้าเราเราก็เอามือนิ้วชี้เกี่ยวเอ็นขึ้นมาแล้วก็กำอย่างนี้นะครับนี่กำอย่างนี้นะ
แล้วค่อยปล่อย
กำอย่างนี้แล้วก็เปิดหน้ารอกก่อนครับเพียงเปิดหน้ารอกปุ๊บนะครับแล้วก็เวลาเหวี่ยงไปเราต้องนิ้วชี้เราต้องชี้ไปด้วยนะก็คือปล่อยไปนิ้วชี้ต้องชี้ไปเห็นไหมนิ้วชี้ชี้ไปนะครับปล่อยตกน้ำปุ๊บ
เปียงแล้วก็ปล่อย ทำไมไม่เห็นเบ็ดอ่ะ
จากนั้นเสร็จแล้วเราก็ปิดหน้ารอกนะครับ
อยากหมุน
แล้วก็ให้มันตึงนี้ให้มันตึงแล้วก็หมุนเข้ามา
เคยทำแต่
ทุกคนนะครับทุกคนทำ
หนูเคยทำอยู่
โอ้
แล้วก็หมุนเข้ามานะครับหมุนเข้ามา
เคยทำแบบอันนั้นแต่ไม่เคยทำอันนี้
หนูเคยทำอยู่ เคยทำอยู่
มันหนักกว่าเราหมุนเข้ามานะครับ แล้วก็หมุนเข้ามาอันนี้คือหมุนเข้ามานะครับแบบนี้ก่อนตีเหยื่อปลอมแบบนี้แต่ว่าครูจะสอนตีให้เราเป็นกว้างเป็นก่อนนะครับแล้วก็หมุนเข้ามาเป็นเฉยๆนะครับ
ครูลองวัดครูลองวัด ยากค่ะควงไม่เป็น
ชี้จับ
เปิดหน้าลอกมานี่
นั่นแหละค่ะเรากำเปิดหน้ารอกก่อนเปิดหน้ารอกเปิดหน้ารอกระวังหัวไอ้ระวังหัวเวียงเวียงระวังเวียงโอเคเวียงแล้วปล่อยนิ้วชี้
ใหญ่ลบ ตีไปเลย
เวียงไปข้างหน้า ไม่เป็นไร ตรงแล้วโอเคกำเปิดหน้ารอกปึ๊บถอยอันนี้ถอย
ลบ
เพียงให้มันตรง เบาเกินไปเวลาเฟี้ยงทีนี้เอาอย่างนี้ก็ได้เปิดหน้ารอกแล้วก็เวียงให้น้องครูบอกให้เวียงเวียงไม่ได้
เวียนระวังมือเด้อ
เวียงเวียง ก็เวียงครับ นั่นแหละดีมากไม่เป็นไรไม่เป็นไรปิดหน้ารอก เวียง
คุณหนูอย่าบังสิ
เวียง เวียงไม่เกินไปไม่ เวียงให้ตึงๆนั่นแหละค่ะ โอเคเวียงเลย โอ้ยมันบอกกับดังบอลหนูปล่อยเร็วเกินไป เวียง หนูปล่อยเร็วเกินไปเวียงกันไปข้างหน้าอย่านะชัดชี้นะเวียงไปปล่อยนิ้วชี้ เวียงไปอย่างเงี้ยปล่อยนิ้วชี้เวียงแล้วก็ปล่อยนิ้วชี้ นั่นแหละ ไม่เป็นไรหน้ารอกนะถ้าเปิดหน้ารอกตีตาเองนะทุกครั้งต้องเปิดหน้ารอกด้วยเปิดหน้ารอกแล้วก็เอาเวียง
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่เปิดหน้ารอกไว้ก็พอแล้วโอเคเอาไป
แต่มันไม่มาหา
ไม่เป็นไรได้อยู่เอาตาม
เร็วๆ
จับตามนั่นแหละไปเวียง
แต่มัน
ไม่เป็นไร
โอ๊ยแล้ว
นั่นแหละ
อยู่ไหนอ่ะ
ปิดหน้ารอกหมุน
โลตัสออก
พอมาพอ ทีนี้เอานี้มาตรงพอ แล้วสั่งเชือกแล้วก็ปล่อยนิ้วชี้นะ น่ะบ่ปล่อยเป็นบ่เธอปล่อยเร็วเกินไปเดี๋ยวให้ไปข้างหน้าค่อยปล่อย หนูปล่อยเร็วเกินไป
ตี
หนูปล่อยเร็วเกินไปลูก
เฮ้ยออก
นะเวลาปล่อยนะปล่อยนิ้วชี้ปล่อย นี่เห็นไหมเนี่ยไปย่างนี้นี่ครูบอกไปชี้นี่ดูจังหวะในช่วง หัวโลตัส นี่ น่ะปล่อยเร็วเกินไปเนยนะปล่อยเร็วเกินแล้วก็เหวี่ยงไปอย่างนี้ปล่อยเห็นไหมนี่ นั่นเนี่ยก็ไปแล้วข้างหน้าหน่อยถ้ารอบทุกครั้ง เหวี่ยง ใกล้แล้วใกล้ดีขึ้นแล้วใกล้ดีแล้ว เปิดนะรอบนั่นแหละ ไม่ไปจริง นั่นแหละดีนั่นแหละถูกแล้วนั่นถ้าปิดนะรอบหมุนกลับมาอย่างนี้ครับเด็กๆก็ รู้วิธีแล้วนะครับอาจจะยังไม่เป็นแต่ว่ายังไม่เก่งอาจจะยังไม่ 100% นะครับแต่ว่ารู้วิธีแล้วแล้วก็ค่อยๆซ้อมกันไปกว่าจะถึงสิ้นเดือนนะครับ
นางแปรก็จะเอาอีก
ก็น่าจะโอเคน่าจะไปลุยหมายธรรมชาติได้นะครับ
เอาเลย
มันตกหน้าดินมันไม่ยากเหมือนตก ปลาพวกเหยื่อปลอมนะครับ
เอาแพ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็หมุนกันมาเลยค่ะอ่ะนะครับอ่ะสำหรับคลิปสอนเด็กเดี๋ยวจะซ้อมไปเรื่อยนะครับแต่ว่าทำให้ดูก่อนว่าพวกเราซ้อมกันนะครับเพื่อจะออกไปตกปลาจริงนะครับอ่ะสำหรับ คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับเพราะเป็นวันพระด้วยนะครับก็เวลาว่างนะครับก็ออกมาสอนเด็กๆนะครับเอาคลิปลงด้วยนะครับสอนเด็กตกปลานะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีค่ะ <laughs> เอาก็ตวัดขึ้นมาไม่เป็นไรไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงไปลงไปเอาไปแล้ว
ใคร
โอเคครับ